ยังไงนะแม่มานี
โอ้
ใครถูกเป็นล้าน
ก็มีรถจากทางอื่นทางต่างจังหวัดเนาะมาหาหลวงพ่อเนาะ ค่ะ รถสองคันนี้มาจอดก่อนเนาะใช่ไหมรถเรามาทีหลังมาจอดตรงนี้ อันนี้คือตามที่หลวงพ่อพูดให้ฟัง
อืม
ถ้ารถคันไหนมาจอดตรงต้นไม้นี้คือเป็นไม้มงคล
อืม
ต้นอะไร
อ๋อไม่รู้จัก
เป็นไม้มงคล แล้วยังไงมาจอดตรงนี้แล้ว
ค่ะ ถ้ามาจอดปุ๊บซื้อเลยทะเบียนรถมันจะออก เพราะว่าคนทางไกลเข้ามาเขาได้เป็นล้าน
โอ้
ค่ะ
สามเก้าหกศูนย์
โดยที่ รถคันนั้นไม่เคยมาหรือว่าไม่เคยรู้มาก่อน ค่ะเขาจะให้โชค
ถ้ามาจอดตรงนี้ก็
อืม
ใช่
จะได้โชค
ตรงต้นไม้ต้นนี้
ต้นไม้ต้นนี้
นะคะ ค่ะ รถคันนั้นจะให้โชค
หน้าหน้าศาลเหรอหน้าศาล
หน้าองค์หลวงปู่สวง
หน้ากระทรวงค่ะ
เขาได้เป็นล้าน
อือหือ
ได้เป็น
อันนี้
เขาได้
ล้าน
ตามที่หลวง
เป็นล้าน
แสดงว่าเคยถูกมาแล้วเป็นล้าน
พ่อพูดให้ฟังนะ ถูกมาแล้ว
แล้วรถคันนี้รถของใครคะแม่มณี
รถคันนี้เหรอคะ
ค่ะ
ของ พี่นรินทร์
ไม่ใช่ พี่อะไรนะ
ที่อะไรนะ
อ๋ออ๋อพี่จอนนี่
โอ้ พี่จอนนี่
พี่จอนนี่ ใช่ค่ะ พี่จอนนี่
พี่จอนนี่
ค่ะ พี่จอนนี่นะคะ
ได้ยาใหม่แล้วครับ
ฉายา
ได้
ได้ฉายา
ใหม่นะคะ
ฉายาใหม่แล้วตอนนี้ต้องเรียกพี่จอนนี่
พอดี ไปเจอแม่ทรงเนาะ
อืม
ก็เหมือนแม่ทรงแม่มานี่แหละ
อ่าเอฟ ซีเอฟ
เขาตั้งฉายาให้ใหม่
ซี อืม
เรียกพี่จอนนี่นะคะ
อืม
พี่จอนนี่นะคะ
เออ
ตอนนี้นรินทร์พารวย
<laughs> ได้ฉายาใหม่
ฉายาใหม่นะคะ
นี่นะคะ เราก็มาส่องเลขทะเบียนพี่
ค่ะพี่ดูดูทะเบียนรถเลยนะคะ
นรินทร์นะคะ
ทะเบียนรถนะคะนี่
เขาบอกว่าถ้ามาจอดตรงต้นไม้มงคลนี้นะคะ เลขมักจะออกนะคะ แม่มณีบอกเขาถูกกันเป็นล้านนะคะ
เพราะว่าทีมงานเคยมาจอดตรงนี้โดยที่เขาไม่รู้น่ะ มันไปออกลาวนอย
อืม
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 ไปออกเพื่อนบ้าน
โอ้วันนี้วันจันทร์ สี่ตัวพี่
โอ้
วันนี้วันนี่วันนี้วันจันทร์พอดีเนาะ
สี่ตัว วันวันจันทร์
แสนสอง
อ๋อ
วันนี้วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์ครับลาวไปเที่ยวลาว
พี่ รถคันนี้เคยออกมายัง
อ๋อ
พี่จอนนี่
โอ้ ช่วงนั้นที่ไอ้ที่โครงกระดูก ที่ที่ที่ไปไปโครงกระดูกอ่ะสามงวดติดครับ
รถคันนี้เหรอพี่
ครับสารคันนี้แหละสามงวดติด
โอ้โห วันนี้รวยนะคะ
อืม
วันนี้รวย
มาครั้งแรกใช่ไหมคะพี่
ไอ้ นี่มามาในวัดนี้เป็นวัดครั้งแรก
โอ้ ครั้งแรก
ไม่เคยมา ครั้งแรกไม่เคยมา เพิ่งมาครั้งแรกครับ
โอ้โห ขอให้รวย ขอบคุณมณีชาแนลมากๆเลยนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้
ค่ะ อันนี้เมื่อกี้ตอนที่นั่งรถมานะลุ้นมากเลย เพราะว่า
อืม
อ๋อ ลุ้นในใจ
โอ้รู้ในใจ
ลุ้นในใจเพราะว่าตัวเองรู้แล้วเนาะ เพราะว่าหลวงพ่อเคย
อ๋อรู้แล้วแต่พี่นรินทร์ไม่รู้
หลวงพ่อเคยบอก
อืม
ไม่รู้
ไม่รู้
ทีนี้รู้แล้วก็เลยเห็นรถสองคันจอดตรงนู้นเนาะเอ๊ะ
ก็คือลุ้นใช่ไหมคะ อืม
เขาเหมือนจะวางไว้ให้เราได้จอดตรงเนี้ยพอดี ให้โชคเราพอดี อย่างเงี้ย ก็เลยลุ้นในใจว่ารถจะไปจอดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กับพี่จอนนี่
อ๋อลุ้น
ลุ้น
ลุ้นเมื่อกี้นะ
รู้ว่าพี่จอนนี่จะ
ลุ้นมากเลย
ว่าเออ
จอดตรงไหนแล้วไม่ได้บอกพี่จอนนี่ด้วยว่าให้จอดตรงนี้
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้บอก
พี่ตั้งใจจอดเองด้วย
ค่ะ
โอ้โห
นั่นแหละก็เลยอ่าพูดขึ้นมาว่ามาจอดตรงนี้ก็เลยพูดให้ฟังค่ะ
โอ้ อ๋อ
อืม
ว่าถ้าจอดตรงนี้จะได้โชคนะคะ กับต้นไม้มงคลนี้เลยนะคะ
อืม
พี่นรินทร์รู้ไหมว่าต้นอะไร
ต้นไม้มงคล ผมไม่รู้เลยว่าต้นมงคล
อ่า ถ้าเป็นภาษาเขมรเขาเรียกไอ้ต้นไอ้อะไรนะไอ้หมากมันจะเป็นเหลืองๆอ่ะ ลูกมันจะเป็นเหลือง
ที่มัน
ต้นตะลัดต้นตะลัด
มันสุกใช่ไหม
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ ที่มันออกเหลืองๆอ่ะ แต่ภาษาไทยเราไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร
เห็นเลขอีกต่างหาก
อ่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับต้นอะไรนะที่มานะครับ
ต้นนี้เห็นเลขท่านผู้ชมดูเองเด้อเลขอะไรนี่นะชี้ให้ดูแล้ว
อย่าลืมกันแล้วกันแหละทะเบียนรถคันนี้เนี่ย
อยู่นี่นะ แต่
อืม
คันไหนมาจอดคันนั้นแหละออกจะถูก
ว่าทะเบียนคันนี้แหละ
สาธุสาธุ
จะให้โชค ใช่ จะให้โชคเจ้าของรถอ่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะ
นี่ครับ ตามเลยครับ ท่านผู้ชมครับ
ถ้าจอดตรงๆเนี่ยอาจจะได้สามตัวจริงนะถ้าจอดตรงๆต้นน่ะนะ
อืม
แต่ก็ถือว่าดีอยู่มาจอด
แต่นี่
ดีอยู่
ตรงเนี้ย
อืม